สวัสดียามเที่ยงทุกคนจ้า สวัสดีจ้า กล้องสด <laughs> กล้องสดวิดีโอสดเด้อจ้า ขี้ไห้บอ <laughs> อาบน้ำเสร็จไม่ได้ทาแป้งทุกคน ไม่ได้ทาแป้งทุกคนดูมะละกอ น้องชายเอามาให้หลายวันละ <laughs> แกเอามาให้หลายวันละ แต่ว่า เพิ่งจะผ่า โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ย กิ้ง <laughs> เราก็อยากโชว์เนาะ เออ เราก็อยากโชว์ อยากผ่ามะกอโชว์ทุกคน โอ้ย กล่องสดขี้ไห้เนาะ ทุกคนเห็นไหม ยังไอ้นี่อยู่เลยอะ ยังแน่นอยู่เลย แกเอามาจากที่ทำงานแก ใส่ตู้เย็นไว้ 2 อาทิตย์ละ <laughs> อุ้ยดูเม็ด เม็ดกระติดเดียวทุกคน ทุกคนเห็นไหมจ๊ะ พี่น้อง พี่น้องจ๋า เห็นไหมจ๊ะ เม็ดนิดเดียว เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นี่ค่ะทุกคน นี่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 เห็นไหม เม็ดนิดเดียว แต่ว่าเนื้อหนาทุกคน น้องชายบอกว่าเอาพันไว้ ที่แกให้เอามา แกก็เอามาจากที่ทำงานแก เขาแย่งกันเพราะว่าพันมันดี <laughs> พันดี ที่แกเอามาให้เพราะว่า แกจะเอาเม็ดไง เม็ดกระติ๊ดเดียว โอ้ยตายอุ้ยแต่เนื้อหนามากค่ะทุกคน เนื้อหนามากพี่น้องจ๋า ใส่ตู้เย็น 10 กว่าวันละ มาเด้อพี่น้องจ๋ากินมะกอด้วยกันยามเที่ยง <laughs> ที่ไหนหนาวบ้างเนาะบ้านเราเมื่อวานช่วงเช้า ช่วงเช้านะของเมื่อวานหนาวหนาว น้ำเช้าอาบไม่ได้เลย ไปอาบตอนเย็น ราดน้ำสองขันถูสบู่ <laughs> ถูทีเดียว แล้วก็ราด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 ใส่นี่ กินคนเดียวทุกคน มาด้วยจ้าพี่น้องจ๋าโอ้ตายแตกแซ่บอยู่หรอกมั้งดูเนื้อหนามากเลยจ้ะทุกคนพี่น้องจ๋า เห็นไหมอ่ะ เนื้อหนา ถ้าจะหวาน เดี๋ยวชิมให้ทุกคนดูก่อน ชิ้นเบลเลอร์เบเตอร์แบ่งเคิง หวานหวานทุกคน ดูเนื้อเนี่ย เนื้อแน่นปักเลยอะทุกคน เนื้อแน่นจริงๆ เห็นไหม เนี่ย หวานอีหลี แกเอามาให้แกบอกว่า เอาพันธุ์ปลูกนะ ได้มาลูกเดียวเขาบอก <laughs> เขาบอกว่าเขาได้มาลูกเดียว <laughs> เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ อู้หนาทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูช่วงขอบ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เนี่ย หนาเปิ๊ก หนา หนามากเลยอ่ะ โอ้ ปวดมะละกอ เฮ้ย ดูไปก็มองไปกลืนน้ำลายไปนั่นน่ะ <laughs> มา มากินด้วยกัน <laughs> อาบน้ำสระผม ทุกคน ไม่ได้ทาแป้ง ครีมเคิร์มไม่ทาเลย หิว กินข้าวอิ่มเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็กินมะละกอเลย <laughs> แซ่บ คำโป่มๆ <laughs> หวานน่ะ หวานจริงๆ <laughs> เม็ดกระติ๊ดเดียว โอ้ ไม่น่าเชื่อ ใช้ทั้งมือทั้งช้อน <laughs> มือด้วยช้อนด้วย โอ้ย เนาะ <laughs> บ่เป็นหยังกินคนเดียว <laughs> ทุกคน แซ่บ <laughs> ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ <laughs>